คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวัน พุธที่สี่นะครับกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ กับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับที่แอดมินได้บูชามาจากวัดไพรพนานะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับ สำหรับเลขธูปบารมีพ่อปู่นะครับก็ให้ศูนย์หกเต็มๆนะครับแนวทางออกศูนย์หกศูนย์ห้านะครับก็ได้ศูนย์หกเต็มๆนะครับต่องวดเลยนะครับรัฐบาลไทยก็ให้ศูนย์หก แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีก็พากันคอมเมนต์เข้ามาจากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงต่องวด แอดก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องนะครับไปลุ้นได้ชมไปพร้อมกันรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับจะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคดาก็ จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคนะครับในวันพระนะครับยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสัง เอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ เสยทีทังฮูรูฮูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมี เหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ จุดออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่สี่ กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วย สำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันงวดแน่ที่แล้วแอดก็เขียนให้ศูนย์หกนะครับเต็มเบล ก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบทางเลขธูปบารมีปู่สวงก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ